ครับวันนี้เราเปิดโรงพยาบาลภาคสนาม หนึ่งพันสองร้อย เตียงนะครับคิดว่าจะให้แล้วเสร็จให้ทันอีกสี่วันนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดต้องขอขอบคุณ ดับเบิลยู เอช เอ นะครับที่เป็นเจ้าของสถานที่ เอ่อไม่คิดค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับแล้วก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดที่ได้ให้สนับสนุนงบประมาณมาในครั้งนี้นะครับก็ประมาณสิบกว่าล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรามีทั้งผู้ป่วยติดเตียงอยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็มีทั้งในเรื่องของเอ่อผู้ใช้แรงงานนะครับคนงานครับคนงานเราจะย้ายมาที่นี่นะครับก็คิดว่ารองรับได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในจังหวัดนะครับก็มีท่านสวท่านสสนะครับท่านนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับแล้วก็ท้องถิ่นหลายๆท้องถิ่นนั้นมาร่วมมือร่วมใจกันสิ่งที่สำคัญต้อง สำคัญที่สุดก็ขอขอบคุณ บุคลากรทางการแพทย์นะครับที่เหนื่อยจริงๆนะครับดูดูแลเนี่ย หนึ่งต่อร้อยหนึ่งต่อหลายหลายร้อยเลยนะครับณขณะนี้ครับ
ในเรื่องห้องน้ำนี่สร้างทันไหม
ทันแน่นอนครับเพราะว่าเราใช้ห้องน้ำที่เป็นสำเร็จรูปแล้วก็มาตั้งวางเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องห้องน้ำเนี่ยจากประสบการณ์หลายๆที่นะครับเราเรื่องความปลอดภัยนะครับในเรื่องรั้วในเรื่องของการเอ่ออาจจะมี บางแบ่งโซนช่วยกันดูแลตัวเองนะครับใส่แมสนะครับช้อนกลางนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยดูแลกันในครอบครัวนะครับเว้นระยะห่าง องค์การบริหารส่วนจังหวัดเราเริ่มฉีดวัคซีนนะครับวันละห้าร้อย
ที่หอชมเมือง
แปดร้อยคนนะครับมีทั้งผู้ใช้แรงงานแล้วก็ประชาชนทั่วไป ก็รณรงค์นะครับให้มาฉีดวัคซีนนะครับ
ก็ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในโควิดตอนนี้นะคะที่ยังยังมียอดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะในเขตพื้นที่ของสมุทรปราการนะคะก็ เรารู้เชื่อแน่ว่าเราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะขอบคุณทั้งทีมงานน้องๆทุกคนสื่อมวลชนทุกท่านเช่นเดียวกันนะคะที่เชื่อแน่ว่าเราจะผ่านไปได้ค่ะนะคะและไม่ว่าวันนี้จะมีปัญหาอย่างอื่นตามขึ้นมาอีกเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นปัญหาในวันนี้เป็นเรื่อง ระเบิดของโรงงานเช่นเดียวกันนะคะทางอบจเองก็เต็มที่ค่ะที่จะช่วยอย่างสุดความสามารถนะคะขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกๆคนค่ะนะคะก้าวไปด้วยกันค่ะสู้ไปด้วยกันค่ะ
ครับก็พอรู้ว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดจังหวัดสมุทรปราการนะครับได้ทำเอ่อเตียงสนามนะครับเอ่อ ก็มีผู้ประกอบการมากๆเลย
World Corporation ค่ะขอเชิญนะคะ
เรียนเชิญเลยครับ
ที่พูดเตียงสนามบินนะคะจาก World Corporation นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณนะครับ ครับ